ครับสวัสดีผู้ชมนะครับที่อยู่ทางบ้านนะครับ ผู้ที่ชื่นชอบในความ speed ความเร็ว กับดนตรีนีโอคลาสสิกนะครับ พบกับผมนะครับในช่อง Master Pop นะครับหรือ ป๊อป เดอะ มูน นะครับ speed guitar นะครับ ในคลิปนี้นะครับจะพบกับผมในคลิปที่สองแล้วนะครับคลิปที่แล้วนะครับคลิปแรกผมจะพูดนะครับเกี่ยวกับทำยังไงถึงจะ speed ได้เร็วนะครับการใช้ข้อนิ้วใช่ไหมการใช้ข้อมือใช่ไหมนะครับ วันนี้นะครับในคลิปที่สองนะครับเป็นคลิปนี้นะครับผมจะมาตอบโจทย์นะครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่รักในการ speed guitar นะครับ ในฐานะที่ผมเป็นครูดนตรีแล้วก็ ประกวด ประกวดวงสตริงตั้งแต่เป็นนักเรียนมานะครับก็คือผมไม่ได้เก่งนะครับไม่ใช่ไปขั้นเทพระดับสตีฟไวอะไรไม่ใช่ครับ คือผมเรียนจบด้านกีตาร์มานะครับแล้วก็ได้ฝึกกีตาร์คลาสสิกมาได้ฝึก พวกเพลงยากๆมาแล้วก็ได้ฝึกกับกีตาร์ไฟฟ้าพวกสายปั่นนีโอคลาสสิกอยู่แล้วนะครับคือนะครับปัญหาของมือกีตาร์ส่วนมากนะครับที่ผมจะมาเฉลยในวันนี้นะครับ มีคนถามเข้ามาหลายคนนะครับแล้วผมก็เคยถามหลายคนว่า ยกนิ้วต่ำยกนิ้วสูงนะครับมันเกี่ยวอะไรกับการเล่นกีตาร์ มันส่งผลอะไรนะครับ วันนี้หัวข้อในชื่อคลิปของผมนะครับมีชื่อว่า ยกนิ้วสูง คืออุปสรรคในการเล่นกีตาร์เร็ว นะครับ จากประสบการณ์นะครับก็จะมาแชร์ว่าจากประสบการณ์ในการฝึกกีตาร์ของผมมานะครับ การยกนิ้ว ต่ำนะครับจะทำให้การเล่นกีตาร์ของคุณเล่นได้เร็วขึ้นมีศักยภาพมากขึ้นนะครับแล้วก็จะทำให้คุณ ถ้ายิ่งคุณ speed คุณใช้มือข้อข้อมือคุณดีอยู่แล้วหรือคุณใช้ข้อนิ้วอยู่แล้วนะครับแล้วยิ่งมือข้างซ้ายของคุณเนี่ยนะไม่ยกสูงแบบนี้นะฮะไม่ยกอะไรแบบนี้นะครับ คุณยิ่งจะทำให้เพิ่มความเร็วในการ speed กีตาร์ของคุณมากขึ้น นะครับหลายคนก็ถามผมว่า เอ้ามาสเตอร์ป๊อปมันเกี่ยวอะไรยกนิ้วต่ำยกนิ้วสูงมันอยู่ที่มือขวาไม่ใช่เหรอ นะครับคุณอย่าลืมว่านะครับการเล่นกีตาร์ speed คุณต้องมีความสัมพันธ์ทั้งมือซ้ายและมือขวานะครับ คุณต้องเข้าใจว่าตบมือข้างเดียวไม่ดังนะครับนะยกเว้นยกเว้นว่าคุณจะเลกาโต้นะ ยกเว้นว่าคุณจะเลกาโต้นะครับอันนี้คืออันนี้คือไม่นับเป็นคดีนะครับแต่ นะครับการฝึก speed picking นะครับไม่ว่าจะเป็น แนวอะไรก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็น progressive neoclassic หรือ hard rock หรือ heavy rock ก็ตามนะครับเมื่อใดก็ตามนะครับถ้ามันมีการเล่นความเร็วนะครับเมื่อใดก็ตามที่โน้ตของคุณเร็วขึ้นนะครับแล้วนะครับคุณยังไปยกนิ้วแบบนี้สูงๆแบบนี้นะครับมันจะทำให้การเล่น speed guitar ของคุณลดลงครับ นะครับจากการทดลองอ่าทั้งชีวิตเลยที่ผมฝึกมานะครับอ่าก็คือ ท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับไม่ไม่ต้องเชื่อผมร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะครับ ทำตามหลักพระพุทธเจ้าก็ได้นะครับหลักกาลามสูตรนะครับไม่ไม่ต้องเชื่อนะครับอย่าเชื่อเพราะเป็นอาจารย์อย่าเชื่อเพราะเล่าต่อกันมานะครับให้ทุกคนใช้สติปัญญานะครับคิดใคร่ครวญและพิจารณานะครับว่าสิ่งที่นะครับ ป๊อป เดอะ มูนพูดเนี่ยมันเป็นจริงหรือเปล่านะครับ อ่ะ เขาบอกว่ายกนิ้วต่ำ หรือวางนิ้วต่ำๆเนี่ยยกนิ้วให้ต่ำที่สุดจะทำให้การเล่นกีตาร์ของคุณเร็วขึ้นจริงไหม จริงหรือนะครับ วันนี้นะครับในคลิปนี้นะครับถ้าใครที่ดูอยู่นะครับ ผมจะทำการทดลองให้คุณดูนะครับ อ่านะครับการทดลองในที่นี้คือผมไม่ได้คิดค้น น้ำยาวิทยาศาสตร์หรือระเบิดปรมาณูอะไรนะครับคือผมจะทดลองเกี่ยวกับกีตาร์ให้คุณดู นะครับ อ่านะครับดูนะครับ อ่าสำหรับมือกีตาร์นะครับการฝึกกีตาร์ถ้าใครก็ตามที่ยกนิ้วสูงนะครับมันจะทำให้การเล่นของคุณนะครับเหนื่อยครับมันจะทำให้ฟังดูเหนื่อยแล้วก็ เวลาไปเจอ tempo เร็วๆมันจะทำให้คุณเล่นไม่ทันนะครับ มันจะทำให้การเล่นกีตาร์ของคุณไม่ทัน อ่าสมมตินะครับสมมุติว่าลูกนี้นะครับ อ่าผมจะเล่น speed picking แบบฝึกหัดนี้นะครับทุกคนอาจจะเคยได้ยินนะครับแต่ผมเชื่อว่านะครับคนแรกที่เล่นให้ผมฟังนะครับน่าจะเป็นพี่ป๊อปเดอะซันนะครับฮีโร่ของผมเลยนะครับอ่าฟังนะครับ อ่าแบบฝึกหัดนี้อยู่ในสเกล A minor นะครับอ่า A minor ใช่ไหม A minor มีโน้ตอะไรบ้างลาทีโดเรมีฟาซอนลาหรือ A B C D E นะครับ F G A นะครับอ่า A minor เป็นสเกลที่นะครับไม่มี flat ไม่มี sharp นะครับเป็นสเกลที่ relative นะครับ relative ก็คือคือคือญาติกับ key C major นะครับอ่า C นะ A minor กับ C จะเป็นเครือญาติกันนะฮะก็เหมือนกับพี่กับน้องเนาะโอเคนะครับคราวนี้ผมจะเล่นโน้ตนะครับเล่นเป็นสามพยางค์ก่อนนะครับในหนึ่งสายนะครับนะ โน้ตจะเป็นแบบนี้นะครับ อ่าแบบฝึกหัดจะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ผมจะยกนิ้วสูงให้ดูก่อนนะจะยกนิ้วสูงให้ดูก่อนแล้วคุณดูความแตกต่างนะกับคนยกนิ้วต่ำ อ่าความเร็วหนึ่งร้อยสี่สิบสองนะครับ สามพยางค์นะครับ triple ก่อน คุณคุณไหมลูกใคร อันนี้ยกนิ้วสูงนะ เห็นไหมฮะ ดูฮะยกนิ้วสูง แง่สูงฮะเห็นไหมฮะ โอ้สูงปี๊ดเลย อ่า เหตุผลคือ ผมตั้งคำถามว่าทำไมต้องยกนิ้วสูงครับ มันมันมันช่วยอะไรคุณได้ <laughs> นะครับยกนิ้วสูงนะครับนอกจากจะทำให้คุณเหนื่อยนะครับฟังนะครับนอกจากจะทำให้คุณเหนื่อยแล้วนะครับเวลาไปเจอเทคนิคที่มันเพลงมันเร็วๆนะครับมันจะไม่ทัน นะครับ ไอไอตอนเวลาเล่นช้าๆมันก็มันก็สูงมันก็ทันอยู่ครับแต่พอเวลาเมื่อใดก็ตามที่ความเร็วมันเพิ่มขึ้นหรือสัดส่วนโน้ตเพิ่มขึ้นนะครับจากเขบ็ตสองชั้นก็จะกลายเป็นหกพยางค์หรือแปดพยางค์หรือเขบ็ตสามชั้นหรือสิบพยางค์อย่างนี้นะครับแล้วคุณไปยกนิ้วสูงแบบนี้นะครับ มันจะไม่ทันนะครับแล้วก็จะทำให้เสียเวลาในการดีดด้วยนะครับแล้วยิ่งนะครับไปใช้ข้อมือแบบขยับใช้ทั้งแขนแบบนี้แล้วถ้านิ้วไปแบบนี้ด้วยโอ้โห นะครับ แล้วแล้วลองคิดสภาพดูครับถ้าเราไปยกนิ้วสูงแบบเนี้ย นะ มันมันเป็นการเปลืองแรงโดยไม่จำเป็นนะครับนะครับ นะครับมันมันไม่ใช่ว่าการยกนิ้วสูงมันจะดูเหมือนเก่งนะครับไม่ใช่มันไม่ได้ทำให้ดูเหมือนเก่งขึ้นเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับอันนี้คือผมไม่ได้เก่งที่สุดนะแต่ผมแค่ต้องการมาแชร์ประสบการณ์นะครับ นะครับคราวนี้ มาดูคนที่ยกนิ้วต่ำนะครับการยกนิ้วต่ำเนี่ยมันจะเร็วยังไงมาดูนะครับ ความเร็วเท่าเดิมนะครับ สัดส่วนสามพยางค์เหมือนกันนะครับความเร็วนะครับ tempo หนึ่งร้อยสี่สิบสอง อ่าคราวนี้ยกนิ้วต่ำนะครับไม่ได้ยกสูงครับ มีผลกับ sound ด้วยนะครับ เห็นไหมฮะ sound เงียบเลย นะฮะ เห็นไหมฮะ เห็นความแตกต่างไหมครับ การยกนิ้วสูงยกนิ้วต่ำนะครับดูครับอันนี้คือยกนิ้วสูง มันผมว่ามันเป็นการ สิ้นเปลืองพลังโดยใช่เหตุนะครับเราไม่จำเป็นต้องไปยกนิ้วสูงอะไรเวอร์วังอลังการอะไรขนาดนี้ก็ได้นะครับไม่ต้องไปทำเป็นปลาหมึกยำปลาหมึกอะไรเลยนะครับ คือเล่น speed นะครับการเล่น speed guitar เนี่ย หลายๆคนเข้าใจว่าการเล่น speed จะต้องหน้าตาเข้มขรึงจะต้องยกนิ้วสูงๆต้องกัดฟันต้องเก่งอะไรแบบนี้อะไรอย่างนี้ มันไม่ใช่ครับ นะครับ เล่นการเล่น speed ความเร็วนะครับยิ่งเล่นเร็วเท่าไหร่นะครับการดีดจะต้องดีดให้เบาลงนะครับ มือขวาต้องดีดให้เบาลงนะครับไม่ใช่ยิ่งเร็วแล้วคุณเป็นเร่งไปกดไปเก่งนะครับมันยิ่งปวด นะครับแล้วก็เวลาเล่น speed picking นะครับเป็นทุกคนนะครับมือกีตาร์เป็นเกือบทุกคนต้องไปกดต้องไปเก่งนิ้วมือซ้ายต้องไปเก่งแบบโอ้ยหน้าตาโหดโหดเหี้ยมอะไรขนาดนี้ไม่ใช่นะครับ มีมือกีตาร์หลายคนนะครับที่ปั่นกีตาร์เร็วโดยที่หน้าตาไม่ต้องโหดนะครับ นะครับอย่างจอห์นเพลูซี่นะครับ Dream Theater เนี่ยโอ้โห กับกิโก้นะครับเขาไม่ต้องทำหน้าตาหน้าหวือหวาอะไรเลยเขายืนปั่นชิวๆธรรมดานะครับมันก็เร็วได้ นะครับอ่ะคราวนี้นะครับมาดูว่า ยกนิ้วสูงนะครับการดีดนิ้วสูงเวลาไปเจอ tempo เร็วๆสัดส่วนเร็วๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงเอามาดูนะครับ อ่าทุกท่านมาดูนะ นะครับ เอา เอาคาเบตสองชั้นนะครับ sixteen note ความเร็วหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกนะครับอันนี้ยกนิ้วสูงนะ chromatic scale แล้วกัน นะครับอันนี้ดูนะ อันนี้ยกนิ้วสูงนะครับอันนี้คนยกนิ้วสูง ดูนะครับ ท่านผู้ชมเห็นอะไรครับ เห็นอะไร เมื่อกี้เห็นอะไรครับ ฮะ มันเร็วฮะมันมันเร็วก็จริงครับแต่แต่ sound มัน sound ไม่มีความราบเรียบเลยสังเกตไหมครับ sound จะไม่มีความ smooth เลย นะครับยิ่งเราเล่นกีตาร์เร็วๆเนี่ยเราต้องมีความละเอียดนะครับคือที่พูดนี่คือผมไม่ได้เก่งที่สุดนะผมไม่ใช่แบบโอ้ สตีฟ ไวภาคสองไม่ใช่ครับผมคือมาแชร์ประสบการณ์เฉยๆนะครับ ทีนี้นะครับ ทีนี้มาดูคนที่เล่นกีตาร์ยกนิ้วต่ำๆบ้างอ่ะเอากีตาร์คลาสสิกมาใช้นะครับการเล่นกีตาร์คลาสสิกนะครับ ลองมาใช้ในการวางนิ้วต่ำๆอ่ะดูนะครับการวางนิ้วต่ำดูนะครับ ท่านผู้ชมดูนะครับ ความเร็วหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกเท่าเดิมคาเบตสองชั้นดูนะครับ อันนี้ผมจะยกนิ้วต่ำนะครับ นะฮะเราจะรู้ ว่าการยกนิ้วสูงกับยกนิ้วต่ำมันคนละซาวกันเลยครับนะครับ การยกนิ้วต่ำนะครับยกนิ้วต่ำเนี่ยแบบนี้นะฮะต่ำๆยกให้ต่ำๆเคลื่อนเอาสไลด์เอาสไลด์เอาแบบนี้นะฮะ มันจะทำให้ โน้ตของเราชัดเจนครับหนึ่งชัดเจนสองนะครับยกนิ้วต่ำเราจะไม่ปวดนิ้วครับเราจะไม่มีการปวดนิ้วไม่มีการเมื่อยล้านิ้วเลยเพราะเราไม่ได้ยกสูงสามนะครับ ถ้าเราไปเจอเอฟเฟกต์ดีๆหรือ amp ดีๆนะครับ แอมดีๆยิ่งราคาแพงๆนะครับยิ่งเวลาอุดสายหรือ mute สายไม่ดีเนี่ยมันจะออกมาดังขุกขักขุกขักแบบชัดเจนเลยนะครับ นะครับแล้วยิ่ง เล่นกีตาร์แนว speed นะครับเราต้องมีการ mute สายหรืออุดสายด้วยมือซ้ายด้วยนะครับนะฮะหลายคนอุดสายมือขวาไอ้มือขวานะครับเอามือขวาพูดผิดนะฮะ อันนี้คืออุดสายนะครับ mute สายมือขวานะครับ ก็คือเอามือขวาอุดปิดลงไปใช่ไหมครับแต่ผมชอบเป็นคนที่ชอบอุดสายมือซ้ายนะครับเหมือนที่พี่ป๊อปเดอะซันสอนนะครับ นะฮะเวลา speed picking เนี่ยยิ่งเวลา legato เนี่ยถ้าเราอุดสายมือซ้ายนะครับมันจะทำให้ sound เราเงียบเลยครับเราจะไม่โดนสายอื่นเลยนะครับอุดสายมือซ้ายนะครับ อ่าสมมุติว่านะครับ มีคนถามว่าแล้วจะฝึกยังไงให้มันยกนิ้วต่ำๆอ่ามีวิธีครับดูครับ อ่าเดี๋ยวจะทำให้ดูครับ นะครับ นะครับผมจะให้ซูมให้ดูใกล้ๆนะครับนั่งให้ดูใกล้ๆนะครับยกนิ้วต่ำเวลาฝึกฝึกยังไงนะครับเอา chromatic นะครับง่ายๆเนาะ ดูนะครับ นะครับเวลายกนะครับ อ่าส่วนมากอ่าคนส่วนมากเวลาดีดนะครับเวลายกเวลาไล่สมมติ chromatic เวลายกขึ้นไปสายอื่นเปลี่ยนสายอื่นคุณจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม แบบนี้ผิดนะครับผิดนะครับคุณจะต้องยกแบบนี้ครับ นะครับนิ้วยกได้ประมาณนี้ครับนี่ประมาณนี้พอครับนะครับ เวลายกนิ้วครับคุณยกนิ้วประมาณนี้พอนะครับ แค่นี้พอครับไม่ต้องอะไรขนาดนี้นะครับนี่ไม่ต้องไปโชว์ให้เขาเห็นว่าเราเราโซโล่นะ อ่ะ นี่ฮะ เนี่ยมันเป็นการเสียเวลานะครับนะ นะครับมันเป็นการเสียเวลาโดยใช่เหตุนะครับอ่าสมมุติว่าผมจะเล่นนะครับ อ่าคาเบตสองชั้นหกพยางค์นะครับลูกของ speed picking นะครับหกพยางค์ในสเกล A minor นะฮะ อันนี้ผมจะยกนิ้วต่ำนะครับมาดูการยกนิ้วต่ำนะครับว่า sound มันเป็นยังไงมาดูอานุภาพของมันนะครับการยกนิ้วต่ำๆ อ่า ความเร็วหนึ่งร้อยยี่สิบเก้านะครับ หกพยางค์นะครับอ่าดูผมเล่นนะครับ นะฮะนิ้วต่ำมันจะทำให้เราไม่เหนื่อยครับนะมันทำให้เราไม่เหนื่อยนะครับ เราเราดีดนะคุณไม่ต้องไปแบบนี้ก็ได้ มันมันเสียเวลาครับมันจะทำให้การฝึกของคุณเสียเวลาเลยนะครับมันจะปวดด้วยนะครับปวดนิ้วนะครับปวดปวดมือขวาไม่พอมาปวดมือซ้ายอีกนะครับ นะครับ นะดูใหม่นะครับยกนิ้วให้ต่ำที่สุดครับใช้เวลาฝึกนานเหมือนกันครับเป็นปีนะครับต้องใช้เวลานะครับ ดูนะครับ นี่ฮะ แค่ยกนิ้วต่ำๆมันก็เร็วแล้วครับนะครับเราไม่ต้องไปใส่นิ้วสูงอะไรขนาดนี้ก็ได้นะครับไม่ต้องไปง้างนะครับก็นะครับ ลองไปฝึกดูนะครับไปฝึกยกนิ้วให้มันต่ำลงนะครับผมก็ไม่รู้จะใช้คำพูดอะไร นะครับนอกจากจะเป็นการแชร์ประสบการณ์นะครับ ในคลิปที่ผมทำมาไม่ใช่สอนนะครับผมไม่ได้ใช้คำว่าสอนนะครับผมใช้เป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์แชร์ประสบการณ์นะครับในสิ่งที่ผมได้ ฝึกมาได้ผมได้ประสบพบเจอมานะครับแล้วก็นะครับ ประโยชน์ของการยกนิ้วต่ำนะครับหนึ่งนะครับทำให้นิ้วของคุณไม่ปวดครับแน่นอนนะครับสองครับทำให้ sound กีตาร์ของคุณออกมาชัดเจนยิ่งเวลาคุณ speed นะครับ มันจะไม่มีเสียง เสียงรบกวนเลยนะครับสามครับ ยกนิ้วต่ำดียังไงมันทำให้ นิ้วของคุณนะครับคล่องตัวมากขึ้นนะครับนี่เคลื่อนไปนะครับเน้นการต่ำๆนะครับเคลื่อนสไลด์เอานะครับเลื่อนนิ้วเอานะครับไม่ต้องไปยกอะไรขนาดนี้นะครับมันเสียเวลาครับเนี่ย นะครับ อ่านะครับ ก็นะครับมือกีตาร์ท่านใดที่กำลังประสบปัญหานี้อยู่ก็ลองไปฝึกดูได้นะครับหรือนะครับใช้วิจารณญาณใช้การวิเคราะห์ ว่าผมสอนว่าที่ผมพูดมันจริงไหมนะครับลองไปฝึกดูนะครับ ก็ขอให้ทุกคนสนุกกับการเล่นกีตาร์นะครับ ก็การเล่นกีตาร์นะครับการ speed ความเร็วมันก็คือการเล่นดนตรีเหมือนกันอย่างหนึ่งนะครับวันนี้ก็จะมาแชร์เกี่ยวกับการ ยกนิ้วสูงยกนิ้วต่ำ มันเป็นยังไงนะครับให้พวกท่านได้รู้นะครับก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องของผมนะครับที่ ป๊อป เดอะ มูน จะได้มีแรงทำงานต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ